ขอย้อนกล่าวมาถึงเจ้าขุน ดังคำโบราณเคยบอกไว้ว่าความรักทำให้คนตาบอด
ฟ้ากระจ่างฟังจังกระจันแสงเดือน แสงจันทร์เริ่มจาง
นั่งก่อนเว้ย
ฝันในใจ มันใสกระจ่าง คิดถึงค้างจังค้างจาง ไม่ใช่อยากคายน้ำลายแม่คุณ
กูจะอ้วก
ทำให้ไอ้คุณสุขี มันช่างมีค่า ไรราคี ไม่เคืองแม้แต่ชิงรถค่า
กูขยงวะ
ถึงจะฉี่ใส่ฉัน ฉันก็ไม่ชัง จะเก็บฉี่ร้อยชัง บูช
เฮ้ย
นี่
ด้วยเป็น
า
มึงรักมันมากขนาดนี้เลยเหรอ
ความรักครั้งแรก ที่เจ้าขุนมอบให้กับน้ำค้างนี่แหละครับท่านผู้ชม
นี่
ความรัก
ฮะ
เออเนี่ย
เขาคุยกับใครอ่ะ
ใครเขาพูดอะไรข้างใน
นี่
หึ
เขาบอกว่าความรักเนี่ยนะ มันเป็นสิ่งที่สวยงาม
ใช่
น้ำค้างเนี่ยได้ทิ้งเอาไว้ให้ดูต่างหน้า
ถุยน้ำลายใส่หน้ามึงเนี่ยนะ
นั้นก็ เออ
มึงบ้า มึงยัง
เวลากูคิดถึง แล้วกูโดนน้ำลายน้ำค้าง กูก็หายคิดถึง
เออเหอะ
มึงไม่ปกติไอ้คุณ
ผิดตรงไหน อ้าวมึงนี่นี่นี่เขาบอกว่าปรากฏการณ์ดาวเพลงเดือน เนี่ย
ไหนวะ
จะมีผู้หญิงหนีตามผู้ชายเฮ้ย
มึงพูดจริงเปล่า
กูพูดจริง
ทำอย่างก็ว่าเก็บน้ำลายอีกค้างไว้แล้วมันจะเก็บเสื้อผ้ามาหามึงอย่างนั้นอ่ะ
ยามที่เจ้าขุนกำลังรำพึง
มึงเชื่อ
ใครครับ
รำพันอยู่นั้น
กูสิ
และเป็นเวลาเดียวที่น้ำค้าง
ยังไม่หมดอีกเหรอ
หอบผ้า
ขอบคุณครับ
หมายจะหนีออกจากทุ่งลุยลาย เหตุการณ์จะเป็นอะไรติดตามชมไปเรื่อยจากในท้องเรื่อง
หนูด้วยเปล่า
ลูกรักลูกชัง
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปก่อนอีเหี้ยกลับไปก่อน กูดูรางวัล
กราบขอบคุณมากๆครับ ที่ยังให้ความรักความเมตตาสงสารกับ
หนูด้วยเปล่า
ขอบคุณครับ
ศิลปินและพระเอกน้องไอซ์อนันต์
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห
เอาเดี๋ยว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 ไม่เอานะบินเข้าไปไม่เอานะ
เข้าไฟที่ไหนได้จดหมาย
อ๋อ
เออ จดหมายจากแม่น่ะ
จากจากใครนะ จากพี่อ้ำนี่อะไรเนี่ยปลากระพงอะไรเนี่ยจัมโบ้เนี่ยขอบพระคุณมากครับไอ้เหี้ยกูต้องไปขึ้นเงินกับใครเนี่ย
บินข้าวไง
เอาไปให้ป้อมตำรวจ
มึงคุยกับกูป่ะ
พูดไปแล้ว
น้ำค้าง
มาแล้วมาแล้ว
หอบผ้าหอบผ่อนหมายจะหนี จากทุ่งลุยลายเข้าสู่กรุงเทพพระมหานคร
อีกครั้งผัดหลังไม่ทั่วใช่ไหมเหี้ยด่างเป็นงูเหลือมเลย
น้ำค้าง
อีกครั้ง
เฮ้ย
นี่กูบอกแล้วไง
อะไร ใคร
ต้องมีผู้หญิงหนีตามผู้ชาย
มันเลยปากทางบ้านมึงไปแล้วเนี่ย
เออน้ำค้างเนี่ย หอบเสื้อผ้าตามกู
ไปไหน
งั้นรีบไปรอแล้ว
อีกครั้ง
เฮ้ย
น้ำค้าง
ด้วยความเข้าใจผิดคิดว่าน้ำค้าง
พี่อยู่นี่
หอบผ้าหอบผ่อน หมายจะหนีตามเจ้าขุนเหตุการณ์จะเป็นอะไรติดตามชมครับ
มารอแก้มขาว แม่สาวน้ำค้าง ดังที่ระวังวาดไว้ จะขอเน้น ให้เป็นคนนาย แม่แก้มใส คมสัน มาหรือยังเนี่ยน้ำค้าง มาแล้ว
คืนนี้มาแล้ว
ให้ช่วยไหมอ่ะ
คืนนี้พี่คอยน้อง
มีแค่นี้เหรอ
คงไม่ ขัดข้องหรอกคุณ
ของน้อยจัง
ถ้าหากได้รุ่นเป็นดารา
จ้ะ
สมปรารถนา แล้วนั้น ขอลากันที่บ้านทง
ปะไปอยู่เมืองกรุงด้วยกัน
ไปค่ะ
ไป น้ำค้าง น้ำค้าง
ทุกสิ่งทุกอย่างไม่พ้นสายตาของเจ้าขุนรู้ความจริงว่า
อีกครั้ง
น้ำค้างหนีตามผู้ชายเข้าสู่กรุงเทพพระ
ไปแล้ว
กำบังลมเคลื่อนแน่อีกครั้งวันเนี้ย
มหานคร
น้ำค้าง
ทำไมใครวะน่ะ
ลองอีกแล้ว
นี่ผม
มึง
กูเสียใจอยู่เนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้ตาจิ้มหายปินกูล่วง
ขยันร้อง
นี่ผมแทบยืน
แดกสมุดกรไปไงก็ไม่รู้
ไม่อยู่ อกหักที่หมอบุกระพา
กูบอกแล้วอย่าไปแอบรักแม่บ้านที่นี่
ใครจะมาซับคราบน้ำตา ที่ไหลมาสุดกลั้นผมเหมือนคนไข้ที่ไกลหมอ ต้องอยู่ยังท้องระมาน
ในค่ำคืนนี้ทีมงานไออนันต์ขอนำเสนอพระคุณท่านในท้องเรื่อง
เรื่องอะไรครับ
น้ำตาหมาตกครับท่าน
ไหนบอกอีกครั้งหนีตามมึง
มึงสะใจมากเหรอ
ปล่อยมันเถอะให้มันไปหาประสบการณ์มั้ง
อกหักเพียงครั้
แววแวว
ง
ครูสลามาแน่เลยเนี่ย
ยังไม่ตาย
ไม่ใช่สุนารี
สุนารี
อ๋อ
เสียดาย
ลอง
ใครเนี่ย
คนที่เคยรักกัน
พอสมควรแน่ ๆ เลย
มาหลอกมาหลอนสุขซ่อนอยู่ในใจฉัน แอบมาหัก เอาหำไปหั่น
เด้อ
ไปหั่นแล้วโบกโบยบิน
เด้อนางเด้อเด้อน เด้อเดินนางเด้อเดินเดินนางเด้อ
อกหักเพียงครั้
โอ้โห
ง
มา
สะใจกันมากนะพวกมึงอะ
ยังไม่ตา
นี่ใครขับรถชนสารหรือเปล่า
ย
นานๆจะได้เห็นแม่ชีทศพรร้องเพลง
เสี ยดายคนที่เคยรักกัน
มาหลอก มาหลอกให้ซื้อแผ่นเพิร์สให้กูหน่อย มาละอีอะขึ้นซะสูงเลย
เป่าเหลืองแล้ว
มาหลอกมาหลอนสุขซ่อนอยู่ในใจฉันป้าเพื่อนที่นั่งทำที่อะไรกันเนี่ย แอบปะ แอบมาหัก เอาหำไปหานปะโอ้แม่งเหนื่อยใจกับพวกนี้พวกมึงจังเลย แม่งไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเห็นยายนันเดินกูนึกว่าเด็กมบุรพา
ใช่ที่ไหนแล้ว
ย้อมผมขาวเป็นพระปู่ชีวกเลย
ไปไหนแล้วอ่ะ
แอบเอาไปไหนแล้ว ถึงไหนแล้วเนี่ย แอบมาหัก เอาหำไปหัน ไปหันแล้วโบกบอยบิน
เดินนางเด้อเดินนางเด้อเดินนางเด้อเดินเดินนางเด้อ
เออเออ
มึงสะใจกันมากเหรอ
สะใจ
มึงเห็นน้ำตากูเนี่ย แล้วมึงสนุกกันมากใช่ไหม
กูมีความสุขอะ
พูดอะไรก็เกรงใจเกรงใจแม่ชีเขามั้ง
พี่คุณ ฉันมาหาพี่
อืม
ฉันไม่ได้มาเยาะเย้ย
อืม
ฉันรู้ว่าพี่อกหัก แต่กูเกลียดมึงแล้วแหละ
เอ้า
ไม่ได้ว่านะ
พี่รู้หรือเปล่า
อืม
ฉันไม่ได้มาเยาะเย้ย
อืม
แต่ฉันก็ไม่ได้เกลียดพี่เลยที่พี่ไม่ได้รักฉัน แต่ที่ฉันมาวันนี้
อืม
ฉันจะมาบอกให้พี่รู้ว่า แม่คอยไม่สบาย พี่จะไปหรือไปก็เรื่องของพี่เถอะ
ช่างแม่งเลย
เฮ้ยพลอย
ไม่ย้ายแบบนี้ช่างแม่ง
ไป โอ้ยเฮียร้องอีกแล้ว โอ้ย
นี่เขาเป็นอะไรนักหนา
ผมยืนควันหายใจลอย ในข่าวแม่ครอยนอนค้าง
เลิกสมั้งวันเนี้ย
ขาดคนประคองทั้งสองข้าง เหมือนปลาติดค้าง ตะข่าย รีบลงจากเหย้า ขยับขยื่นลูกเคยจะไปเยือนแม่ยาย
เออไปเฮ้ยเฮ้ย ไป
เดี๋ยวกูตามไป
แม่คอย
ไปไป